สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ดันลอปเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลย ไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสอง ไม่ใช่ยางหล่อดอกนะคะ ยี่ห้อดันลอป ตัวนี้ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ค่ะ ยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ สภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะ รหัสสินค้า หกศูนย์สอง นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรหาน้ำตาลแล้วแจ้งรหัสนี้มาได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ปะไม่รั่วนะ แต่ว่าน้องเอ่อคู่นี้นะคะ จะมีความสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ อีกหนึ่งเส้นนะคะ เส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะ นี่เลย เส้นที่อยู่ด้านหน้าจะดอกต่ำกว่าเส้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้คือมันเป็นคู่กันเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ซื้อมาเป็นคู่กันเลยนะคะ แล้วก็เอามาใช้คู่กันเลยนะ ไม่ได้แบบว่าเอามาจากคนละที่นะคะ เป็นคู่ของมันเลยนะ แต่ว่าตอนที่ใช้นะคะ ก็คือมันสึกไม่พร้อมกันนะคะ มันเลยทำให้อีกหนึ่งเส้นต่ำกว่าอีกหนึ่งเส้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่รับได้ไม่ซีเรียสเนาะ เพราะว่าน้องสภาพดีนะคะ น้องดูดีแล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่ปะไม่รั่วนะคะ เส้นที่อยู่ด้านหลังก็ดอกยางเหลือค่อนข้างเยอะเนาะ พี่ๆท่านใดไม่ซีเรียสรับได้ขอปล่อยที่คู่ละ เจ็ดพันสามร้อย บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเก็บเงินปลายทางนะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร มารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ ก็เราก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปเนาะ ตัวนี้ หกศูนย์สอง นะคะ สนใจโทรหาน้ำตาลได้เลย ศูนย์หกหนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าหกเก้าหนึ่ง ค่ะ